สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป สอง ทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูอ้อมจิต เจอกันกับคุณครูก็ต้องพบกับวิชาคอมพิวเตอร์วิทยาการคำนวณนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เก้าแล้วนะคะเด็กๆ เราจะเรียนอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึงวันที่ สาม กันยายนค่ะ ขอทบทวนหน่อยนะคะเด็กๆว่า หนังสือเรียนนะคะก็คือหนังสือเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ พื้นหลังจะเป็นสีแดง หนังสือนี้นะคะมีไว้สำหรับทำอะไร มีไว้สำหรับเรียนนะคะ หนังสือในบทต่างๆนะคะ และเอาไว้สำหรับทบทวนบทเรียนนะคะ เพื่อนะคะทำให้นักเรียนได้จดจำแล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะ ในบทเรียนนั้นๆด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ เรียกว่าหนังสือแบบฝึกทักษะค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ พื้นหลังจะเป็นสีขาวนะคะ เราจะเอาไว้สำหรับทำกิจกรรมต่างๆค่ะต่อไปนะคะ เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือนะคะ แบบฝึกทักษะที่เป็นพื้นหลังสีขาวนะคะ ไปที่หน้าสองค่ะ หน้าสองนะคะ กิจกรรมนะคะ ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะเด็กๆ โจทย์เขาบอกว่า เชฟน้อยเข้าครัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเชฟน้อยพี่อิ่มกันนะคะคำชี้แจงค่ะ ให้นักเรียนเติมหมายเลขลงในวงกลมสีเขียวๆนี่นะคะ ตามลำดับขั้นตอนในการทำอาหารต่อไปนี้ แน่ เด็กๆคะ เรามาดูทำแซนด์วิช เด็กๆเคยเห็นแซนด์วิชไหมคะ แซนด์วิชนะคะ ก็จะเป็นอาหารของฝรั่งนะคะ ที่เขารับประทานในอาหารใช้รับประทานตอนเช้านะคะ เขาเรียก breakfast นะคะเด็กๆคิดว่าอันไหนเป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ อันไหนคือขั้นตอนที่สอง สาม สี่ และห้านะคะ มาดูอันที่หนึ่งกันนะคะ ที่เขาเขียนนะ แต่คุณครูไม่รู้นะว่าจะเป็นลำดับที่เท่าไหร่ นำขนมปังอีกแผ่นมาวางประกบ เอ๊ะ อันนี้ใช่หรือเปล่านะ วางผักบนขนมปัง ผสมทูน่าหอมใหญ่สับและมายองเนสเข้าด้วยกัน หรือ ตัดขนมปังออกครึ่งหนึ่ง หรือ ทาไส้ทูน่าที่ผสมแล้วบนขนมปัง เราก็มาพิจารณาว่าเอ๊ะอันไหนน่าน่าจะเป็นลำดับที่หนึ่ง นะคะคุณครูจะ บอกให้ก่อนก็ได้นะคะว่า เราจะต้องผสมใช่ไหมคะส่วนผสมก่อน เราถึงจะนำไปทานะคะบนขนมปังเพราะฉะนั้นแล้ว ผสมทูน่าหอมใหญ่สับและมายองเนสเข้าด้วยกัน จึงเป็นลำดับที่ หนึ่งเด็กๆก็ใส่หมายเลขหนึ่งลงไป นะคะ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆนะคะเปิดมาที่หน้าสามนะคะเป็นกิจกรรมของ หนึ่งจุดหนึ่ง เหมือนกันค่ะนะคะ ข้อที่สองนะคะ ทำลูกชุบเด็กๆเคยทำลูกชุบไหมคะลูกชุบก็เป็นขนมไทยชนิดหนึ่งนะคะ อ่าทำมาจากถั่วเหลืองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าอันไหนจะลำดับที่หนึ่งกัน หรือว่าสอง สาม สี่ ห้าเนาะ หกนะคะข้อนี้มีหกขั้นตอน นำถั่วเหลืองไปปั่นหรือ ปั้นเป็นรูปผลไม้หรือชุบวุ้นหรือระบายสีหรือนึ่งถั่ว หรือปรุงรสและนำไปตั้งไฟ เด็กๆก็ต้องมาพิจารณาว่าเอ๊ะ ก่อนที่เราจะทำขั้นต่อไป เราจะต้องทำอะไรก่อนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราก็ต้องนำถั่วเหลืองนะคะเพราะว่าลูกชุบทำจากถั่วเหลืองเนาะ ไปนึ่งนะคะเราถึงจะนำไปทำขั้นตอนต่อไปได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้ว นำถั่วเหลืองไปนึ่งต้องเป็นขั้นตอนที่หนึ่งเลยค่ะ นะคะ ตอนที่หนึ่งต่อไปขั้นตอนที่สอง สาม สี่ ห้า หก เด็กๆต้องไปคิดเองนะคะ ค่ะเด็กๆต่อไปเป็นกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง หน้าที่สี่นะคะ โจทย์เขามีอยู่ว่า จัดของขึ้นรถไฟนะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนจัดของลงในโบกี้รถไฟตามเงื่อนไขที่กำหนด โดยนะคะโดย ระบาย สีตามขนาดของ โบกี้รถไฟอย่างน้อยหนึ่งวิธีนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูเงื่อนไขกัน รถไฟมีสามโบกี้แต่ละโบกี้สามารถบรรทุกของได้สามหน่วย กล่องใส่ของมีขนาดดังนี้ค่ะ ขนาดที่สีเขียวนะคะหนึ่งหน่วยสีส้มสองหน่วยและสีม่วงสามหน่วย นะคะ มาดู ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่ายังไง ให้จัดของสี่กล่องต่อไปนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ สี่กล่องนะคะ เรานำสีเขียวมาก่อนเลยค่ะ สีเขียวนะคะคุณครูจะระบายนี่ก่อน อ่ะ หนึ่งกล่อง เดี๋ยวเด็กๆระบายให้ เต็มนะคะเต็ม ช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้คุณครูทำเป็นตัวอย่างเฉยๆสองแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะนำสีส้มนะคะ ส้มนะคะ เมื่อกี้เราได้สองแล้วเนาะ เมื่อกี้เราได้สีเขียวนะคะ หายไปเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเด็กๆ เขียวเนาะ อ่ะสองแล้วนะคะต่อไปสีส้ม สาม และก็สี่ ได้สี่กล่องแล้วนะ ต่อไปวิธีที่สองนะคะ อ่าเด็กๆต้องทำเองนะคะ เด็กต้องทำเองนะคะ เราหาสีเขียวมาก่อนเนาะอ่าแล้วก็ตามด้วยสีส้มนะคะ ขยับได้นะคะเด็กๆจะเอาสีเขียวมาไว้ข้างหน้าไว้ข้างหลังก็แล้วแต่นะคะขอให้ได้สีกล่องนะคะโอเคนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นนะคะเด็กๆเปิดไปที่หน้าห้าเลยนะคะ อ่าหน้าห้านะคะดูที่หน้าห้าเลยนะคะ โจทย์เขาบอกว่านะคะ ข้อสองนะคะ จัดของนะคะ จัดของให้ได้ห้ากล่องดังต่อไปนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ นะคะ ตามโจทย์เลยนะคะ สีส้มคือสองหน่วยถูกไหมคะสีม่วงสามหน่วยสีเขียวหนึ่งหน่วยนะคะ เด็กๆก็เอาสีเขียวมาก่อนค่ะ สีเขียวนะคะ ขออภัยนะคะ สีเขียว อ่าหนึ่งหน่วยแล้วนะ เดี๋ยวระบายให้เต็มนะคะ อันนี้ครูทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ อ่าสองแล้วนะคะ ต่อไปครูจะเอาสีส้มค่ะ อ่าสีส้มก็ต้องเป็นสองหน่วยนะคะต้องระบายสองอันนะ อ่า สามนะคะ ต่อไปสี่ค่ะ แล้วก้อนสุดท้ายค่ะก็จะเป็นสีม่วงนะคะ ครบห้าแล้วค่ะ นี่ให้เด็กๆระบายให้เต็มโบกี้นะคะสวยๆนะคะ ส่วนวิธีที่สองนะคะเด็กๆก็ต้อง คิดเองนะคะอาจจะสลับสีโบกี้ได้นะคะ อ่า ค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะข้อที่สาม จัดของหกกล่องต่อไปนี้อ่าเดี๋ยวคุณครูทำตัวอย่างให้ดูวิธีที่หนึ่งก่อนนะคะ สีเขียวเหมือนเดิมเอาสีเขียวมาก่อน สีเขียวก็จัดไป หนึ่ง แต่ข้อนี้ไม่มีสีม่วงนะ สอง สาม อ่ะต่อไปครูเจ้าสีส้มแล้วนะ สี่ ห้า แล้วก็หกค่ะ ส่วนวิธีที่สองเด็กๆก็ สลับได้นะคะสลับได้นะคะ ขอให้รวมกันแล้วได้หกกล่องนะคะ อ่ะข้อนี้เด็กๆทำเองนะคะ อ่าเด็กๆดูกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสาม หน้าที่หกนะคะ อ่าหน้าที่หกคือ คะ คือกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสาม คืออะไร อ่า ก่อร่างสร้างบ้านนะคะเดี๋ยวมาดูคำชี้แจงกันก่อน จากตัวต่อของบ้านแต่ละหลังต่อไปนี้ให้นักเรียนระบายสีลงในช่องว่าง เพื่อสร้างบ้านตามรูปที่กำหนดโดยตัวต่อแต่ละชิ้นไม่สามารถหมุนเปลี่ยนทิศทางได้นะคะ ตัวต่อมายังไงต้องอย่างนั้นเลยนะคะอย่าไปเอียงซ้ายเอียงขวาหรือหมุนของเขานะคะ อ่ะ ตัวต่อนี้มีกี่อันนะ หนึ่ง สอง นะคะ สาม สี่แล้วก็ห้าใช่ไหมคะ ช่องค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้ง่ายนะคะอันนี้ให้เด็กๆทำเองนะคะครูไม่ ไม่ ทำเป็นตัวอย่างให้ดูเนาะมันมันง่ายมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสาม นะคะหน้าที่เจ็ดนะคะเมื่อกี้เราบ้านหลังที่หนึ่งแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังที่สองนะคะ แล้วก็นะคะ หน้านี้จะเป็นหลังที่สองหลังที่สามนะคะ ก็มีบล็อกมาให้เหมือนเดิมค่ะอันนี้ง่ายนะคะเด็กๆง่ายนะคะเด็กๆนำมาใส่ได้เลยนะคะตาม บล็อกนะคะที่มีไว้ให้นะคะ ข้อหลังที่สามนี่ก็ง่ายค่ะเด็กๆทำเองนะคะระบายสีตามสีบล็อกเลยนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ทำเองนะคะ เด็กๆคะ คุณครูขอ ย้ำหน่อยนะคะว่า เวลาส่งงานคุณครูนะคะ ขอให้นักเรียนนะคะ เขียนชื่อนะคะ นามสกุล ชั้นนะคะนักเรียนอยู่ป สองทับหนึ่งก็เขียนไป สองทับสอง สองทับสาม แล้วแต่นะคะจนถึงสองทับสี่ สองทับห้านะคะแล้วแต่ห้องนักเรียนนะ เลขที่นะคะก็ใส่เลขที่เข้าไปนะคะ ต้องเขียนทุกหน้านะคะย้ำนะคะเขียนทุกหน้า แล้วก็เขียนด้านบนนะคะที่เป็นที่ว่างๆนะคะด้านบนที่เป็นที่ว่างของแต่ละหน้าได้เลยค่ะ เพราะส่งมานะคะคุณครูจะได้รู้ว่าของใครนะคะ ถ้าเด็กๆไม่เขียนคุณครูไม่ทราบเลยนะคะเพราะว่า เวลาเด็กๆส่งนะคะของครูครูอ้อมจิตนะคะก็จะต้องส่งในอัลบั้มวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเด็กๆต้องเขียนมาให้ครบ ทั้งหมดเลยนะคะที่คุณครูให้ทำนะคะ ครบทุกหน้าเลยนะคะ ขอบคุณนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆอ่ะ สัปดาห์ที่เก้าแล้วนะคะ สัปดาห์ที่เก้านะคะรวมงานที่จะต้องส่งคุณครูอ้อมจิตนะคะคือ หกแผ่นนะคะ หกแผ่นนะคะ แต่ละแผ่นนะคะ ให้เด็กๆเขียนชื่อ นามสกุลนะคะ เขียนชื่อนามสกุล ชั้นป สอง ทับอะไรก็เขียนไปเลขที่เท่าไหร่นะคะ เขียนให้ครบทุกหน้า เพราะว่าเด็กๆต้องนำมาส่งในอัลบั้มวิชาคอมพิวเตอร์ของครูอ้อมจิต ซึ่ง คุณครูจะไม่ทราบเลยว่าเป็นของใครนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องเขียนทุกหน้านะคะ คุณครูไม่อนุญาตให้ พิมพ์นะคะ คือหมายความว่าถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วถ่ายรูปแล้วก็มาพิมพ์ชื่ออย่างเงี้ย พิมพ์ชื่อในโทรศัพท์นะคะ แล้วก็มาส่งคุณครูอย่างเงี้ยนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนฝึกเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะคะ ให้คล่องนะคะ ทุกแผ่นนะคะ คือหกแผ่นนะคะ และก็ ค่อยถ่ายรูปส่งคุณครูในวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องเขียนชื่อ ทุกแผ่นนะคะว่าคุณครูไม่ทราบว่าเป็นของใครเนาะ เพราะว่าคุณครูไม่ได้เอาไปส่งรวมในอัลบั้มที่เป็นชื่อของนักเรียนนะคะ ที่เป็นวิชาหลักของคุณครูประจำชั้นนะคะ อันนี้คุณครูแยกนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปเช็คชื่อ เข้าเรียนตามลิงก์ที่คุณครูจะส่งให้นะคะ ด้วยนะคะเด็กๆ อ่ะขอบคุณนะคะ